โอ้โหมันลงอ่ะลูก
ที่ฟัง ฟังเนี่ย
ฮะ ดูด
โอ้โห เยอะแยะเยอะแยะเลย โอ้ หัวเบ้อเร่อเลยอะปลาดูด
ปลาช่อนทำไมไม่พูดพูดแต่มาดู
ก็มันหันปลาดูดเดี๋ยวเนาะ
บอกว่า ถ้าบอกว่าปลาช่อนเดี๋ยวคนมาซ้อกันเยอะ บอกว่าปลาดูด
อีดูดเนาะ นายกอันนั้นให้ดูหน่อยสิ
ซ็อกเกอร์ เออเออ
นี่ปลาช่อนปลาดุก
นั่น
อื
ปลาช่อน
ม
อ้าวทำไมมาขางน้ำได้
ปลาหลิม
เออเก็บซักเกอร์ไปด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ทำลายระบบนิเวศ
เกอร์นี่ก็
ดู
ตอบ
เดี๋ยวก็ขายเดี๋ยวก็ไปขายบ้างก็ได้แล้วก็ มันเสียตามนี่นะดูวันถึงทาที่ทาถึงลุงน่ะ บอละกามาหาละคะ
ฮะค่ะ
อ๋อ
ขางน้ำมันน้ำไหลปิดมานะ
อ๋อพี่ผู้จะได้กี่ห่อนี่กูขี่รถแอลนี่ มันฝึกมอนหรอก
ข้อเดียวยังได้กี่ข้าวงายเลยนะ
ได้กินแล้วกูจะตกปลาเลยห่อหนึ่งปลายังได้ห่อ
ไก่ก็ยังได้กี่เข้าเถอะ
เดี๋ยวก่อนจะกินกูยังได้กินไม่ว่าไก่กินยัง
ไม่ข้อเดียวเลย
กูกินก่อน
โอ้มันหนักเลยโซนหอยก่อน
มันหันน้ำหนักยา
พอหันหน้าต้องตัดเลยโอ้โหขึ้นเลย
อยากอยากหัวนี่
โอ้กับกินหางเสียงกับเดียว
นี่นะคะ มือวางอันดับหนึ่งของเรานะคะ มือวางอันดับหนึ่ง โจเจ้าของเอาไปอ่ะหมอโยน
คือถุงมือสามกูสักพอดี สามคน ดีเอามาเอามามา ว่าฟอมันลุงเลย โอ้โอ้โอ้สลามบ่ไปแล้วของ
เบบีชัก
ร้อย เออ
สามค้อน
คนตักปลา ให้อีกอะ
อีกอ่ะเปลี่ยนกันหรอ เดี๋ยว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 
ว้ายปลาไหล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 
ไหน
นุคอนด้า
นั่นไงนั่นนั่นน่ะปลาไหลตัวใหญ่แม่นกะ
จะห้างมานะ
อนาคอนด้า
นี่เหรอแม่นว่าหางแดงนี่
เอ๊ะมึงเป็นเหลือกับกันเหรอ
โอ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
ปะตองปอดว่ะ
พองระวานนาคอนด้าไหมฮะนะ
ไปละเป็นห้องเลาะเนี่ยเลาะเลาะไปละเลาะที่พ่อเนี่ย
ก้าปลินเนอร์เลยทุกจานคือ
ไปอีกก่อนเลาะเป็นนะ
กำโรเต็มแขน
ไปเป็นนะพองไป
เต็มมือ
ลูกไปกินยำไส้เกลือ เกิดมอนก็ซื้อโอ้
อ้าวตัวเก่ายังได้ชื่อเด้อ
เดี๋ยวนี้น้ำเขาอันนี้ก็ไม่ยำน้ำฮะ น้ำไหลเขาลุมลุมลุมแล้วก็หาไปเงินไปสิ
ยามน้ำ
เออยำยามุดน้ำ
ตัวใหญ่อ่ะเอา
โอ้อันนี้เนาะเอาใส่ไหน
ใส่ในกระสอบ กำอ่ะผมตัวน่ะ น่ะกระสอบสั่งแม่แม่เหรอ
เออ
อ่ะกูว่า เครื่องบินเนี่ย
มันอาปีอาหาร
หนังกุเรียเครื่องบิน
ครับ
ตอบล่า ผมจะเลยยังไง
โอ้หอยโข่ง เอาผู้ใหญ่ออกก่อน
เออออกให้ได้ ยามหินก็ได้ฮะ
ลุก
ของกระดูกของของของ
ว้ายเร็ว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 มันไต่แล้ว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 
เออ
เดี๋ยวกับคุณมันกำแล้วแบบการเตือนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ชงดูก่อน อย่านะลูก เอาตัวใหญ่ก่อนดีกว่า
มึงเอาหินตักเอาหรือ
นี่ปลาดุกนะคะปลาดุกนะคะ
มีถุงมือเขาดุมยุกเนาะ
นี่อย่าง นี่น้ำต้ม
ดูความตรงอ่ะ
อันนี้นิ่มลูกลูก
มีถุงมือมันมัน
อืม ผ่านกันแล้ว
อืม เอาละเอายิงตักหัวของหิมมือฮะหิมมือฮะอย่างน่ะไป
ฮ่าฮ่ามันยังดิ่งอยู่บน
ฟ้าว่ายังปลาดุกอีก
มาดุกเลยจ้ะ มาดุกหมดอ่ะ มาดุกใหญ่เออ ดูก็มีดุกก็มี เอาดูออกอ่ะ
ดูเอาอีก ดิน
ไม่เห็นตรงอ่ะ คือก็อันนี้ถกเนี่ย
ไปอ่ะ
จาน
บอกว่ามันบอก
โอ้ โอ้ให้เขาว่าตังลิ้นให้เขาฟังแหยม
เครื่องบินเลย
นี่โหกู เขาดู
อายาตักแหละ
นี่ไปยากกัน
เออนี่ปยาตักอ่ะหาปนาปนาพอเหี่ยงนี่ปยาตักกูอยู่อีกนี่
เอาอีกสักเปิดก่อน
ลีปลาลีปลาดุกอะไร มันตีด้วย
เดี๋ยวมันน้ำแห้งไปแห้งไปไม่ไปที่ไหน เดี๋ยวเขางุมให้กำ
ตายง่ายๆอ๋อลุก
งมอีกใช่ จะไปที่มันน่ะ เขาจอมเบ็ดไม่ยังกินจ้ะ
นะ ก็นะ กูมานั่งนี่ทรายเขย่าก็ได้ยังก็ได้มันกินนี่มูจักเบ็ดกะ ที่อี้มันยังมันหนักแบบเงา
เออ มีนิ้นกับลูก ลูกนิ้น อืมง่ายลูกนิ้นตัวนี้
หลวงคอนมีไหนเจ้านี่มาอย่างมา
มาหามันมาเด้อ
ลุมสำอ้างอ่ะ
มันจะยุบอย่างมันจะมาพอแล้วกะ
มันก่อนลง
ไม่ได้ละโอ้ย
โอ้ซักเกอร์
ยากก็คือกันเยอะ
เอาไหม เอา
ถ้าปลาซ็อกเกอร์ที่ไปแบบ
อ๋อเอาให้ ว่าพิษปะกะ พิษไปน่ะ สิบกิโลอ่ะ
เนี่ยมันเยอะเกิน
โจไปห้องแม่ในที่นอนเนี่ย <laughs> แม่แม่ ไปเอาปลาปลาโลโลนี่ แม่นอน
อย่าพอหูโคกลับมาเออมาพอ บ้านแต่มือดีกว่า โจก็ใส่ไส้ไว้แต่มือ
น้ำ น้ำมาหมด
มือหน้ามีอ่ะ
อ่านปลาดุกของปลาดุก เออเออ
โอ้ลำเดียว
ก็น่าเข้าบนเนี่ย
ไปกินอะไรเนี่ย มันก็กูไม่กล้ากูอะไรฮะ ไม่กล้ากูอะไรฮะ
เดี๋ยวก่อน อืม ก็คือ
กูตีนกู
น้ำมัน
เออร้อนร้อน
น้ำมัน โจกมาไว้บน มันจะลืม
ลุยเลยไหม
เอาเลย
คนดูนี่ถ้าจะเหนื่อย
เหนื่อยแน่
คนที่ชอบกินหอยเชอรี่นะโอ้ดูดิ
โอ้ยเอาไปเก็บไปฝากแฟนหน่อยย่า
มันกินอ่ะเดี๋ยวเค็มนะไม่กินเลย
เก็บแต่น้ำอ่ะโจเก็บแต่น้ำอ่ะที่ป้อหน้าป้อมันแก่นะแต่ที่หน้าป้อมันแก่นะ บอกว่าบอกว่าเลย
เอาแล้วนะเริ่มจับปลาแล้วนะ
เชอรี่ ตัวใหญ่
จับปลาแล้วนะ
น่ะปลาเสด็จมัวเลยเฮ้ยชูถอกมาเหรอดิ
ๆไหลลงท่อ
มันลืมจับปลาขี่ปลากะ
เราจะเริ่มเขี่ยปลาแล้วนะคะ
ซ้าย คุณมุ่นซ้าย
อ่าปลาตัว
ตรงนี้มันหลบ
เดี๋ยวอย่างนี้จะฟังว่าดิ
ซ้าย
ได้
หนึ่งได้มั้ง
เออ
ออกก็อีก พอละมีละ
ออกระบบนิเวศไป
จับ
จับใส่ถังอ่ะ อ่าฉันได้ปูแล้ว
ปูแต่ทั้งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
เออแฟนเนี่ยย่าบอกเอาดองน้ำปลานะพี่อร่อยเหมือนธันวาเลยอะ
ไอ้อย่างปูอ่ะ
ปู
ใส่หน้ากระไรอีกก็บาง
พี่ขวัญปูตัวใหญ่มากอยู่อะ
ก็ไปบ้าน ก็ออกบ้าน
เอาดองน้ำปลาอร่อยอยู่
เดี๋ยวป่าไปพวกนั่งลงป่า
หายเตอ
ไม่ตายไม่ได้จะเรียก
แต่เลี้ยวแล้ว พอละกะเอาเตอต่อเดียวน่ะละ กุ้งมันไปเอาละกะ
แยงพอที่มันใกล้มีป่า
กุ้งวะปลากุ้งอ่ะ
เดี๋ยวก็ย่างไปกินข้าวให้ก่อนกะ
เข้าไง
โจไปกินแล้วนี่ โจไปกินแล้วเหรอมันก็พอมันนะ
ค่อยจับทีละนิดทีละหน่อยใจเย็น
อันนี้บอกไปเลยเนาะ
คือมาพูดเลยหรือ
ๆเอาไปเถอะไปเถอะ
อยากกินหน่อยเยอะเลย
เข้าอย่าเข้า
ว้ายเอาละค่ะด้า
อย่าเข้า
ว่าหน้าคนได้
ราคาด้า
ฟ้องฟ้องเอาปลาดินนะฟ้องนี่ไม่ละหลายไม่ละเอา หลายไม่
ซ็อกเกอร์อย่า
บนบกจะมา
ใจเหรอปลาปานจ้ะ
น้ำมันใส่ไปเลย
ปุ่นมั้งละฟ้องปุ่นมึงปลาอย่าง
ข้างพื้นมันจะออกมาอยู่ซ้ายเลย
เออ มันมีเนี่ย
ทานด้าป้ายาว
เออ ยาวๆรีถึงบ้านเรายาวๆน่ะ
นี่นี่
มีแล้วน้ำมันน้ำตีมี
นี่ป่าบางข้าง โอ้ยหน้า บ้านเฮา
หน้าบ้านเฮาของบ้านเฮาก็มีนะ
ปลาซอยเหรอพูดอะ
ปลาซอยนะ
หน้าทำเป็นไป
หน้าบ้านเฮาฮะ
ถ้าเป็นย่ายเป็นปลาดุกปลาลิม
ปลาขาวอ่ะ
ถ้าเป็นปลาขาวนั่นก็อยู่ที่เปง
ปลาป้านเนี่ยดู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  ลายไหมเนี่ยปลาป้าน
ดีเลยเป็นที่ป่าเลย
อ๋อที่
นะหัวปลาป้านไปตัวเอง
อะไรอ่ะปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกที่ใหม่ตักกิ้งอ่ะ
ฮะ
ตีตีนหน้าที่ใหม่ตักขึ้นตั้งขึ้นฮะ
งมเลย ลุงมึงอ่ะเออฮะฮะ
งมอ่ะ
ไหนไหนไหนดึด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 ไหนโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยปลาดุก
นี่
ลิม
ปลาซ่อน ปลาซ่อน
โอ้โหเนี่ยอะไรตัวใหญ่ๆเนี่ย นี่ไงนี่ไง
สองถังมาวิดน้ำ
น้ำต่อใจเย็น
บอกว่าป้าป้าไป
นั่นก็ลูกน้อยก็ช็อกเกอร์
ปลาเนี่ยเสด็จกันออกมาแล้วหมอ ลายไหมออกมาเลยออกมาเลยหมอ
ๆแล้วมันแก้นขี้เพ้ออยู่
เออลายไหมออกสองตัวแล้วเนี่ย ปลาเสด็จปลาป้านออกมา มาอยู่ที่ไปอ่ะ
ได้อยู่เจ้า
นิดหน่อย
นิดหน่อย นิดหน่อย
เสื้อนิดหน่อย
อ่าสองลุงมาป่ะฮะป้าป้าลุงมาป่ะ
นั่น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 ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ปลาตาเด็ดปลาเสด็จกับปลาอยู่ตั้งเนื้อของนั้นน่ะ ตั้งเนื้อเลย
ดู
ใจ
แม่
ปื้นน่ะปื้นน่ะหางหูหน่อยน่ะน่ะ นี่น่ะเนื้อน่ะปอกเนื้อที่มึงปลาดูดอ่ะ เออนั่นน่ะมึงจ้ามาน่ะเดี๋ยวที่ปองมา เดี๋ยวปลาดูดอ่ะ เนื้อน่ะปองเนื้อ บุญบุญ ที่โหน่ะที่โหหางโหนั้นน่ะ ปลาดูดอ่ะ กูไม่ใจ ที่เขา
อุ้ยดิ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 
ตัวน้อยออกมา
เยอะเกิน
ตัวหน่อยฟังเลย
ลืมเก็บหอยเชอรี่อ่ะไปแล้วนะ
อะไรอะไร
ที่เราเดินไปเลย จะตองไปหน่อยโอ้โหหนึ่งฝา
เกอร์เยอะมาก
ไม่ทุกเห็นเห็นทำไม
เ
ที่ขีดเพอะมันจะมีนี่อะไรปลาดุกเหรอ นี่
อืม
เราต้องเอาให้หมด
นั่นไง
มันมาอยู่ที่อาคาคันดาเนี่ยก็ดิ
อยู่ที่อนาคอนดา
อ๋อ มันคือตัวใหญ่ที่ก็มันลุกลุกละละมันดีนะ มันตัวใหญ่กูมันขึ้นไปหัน นี่มันกระดูกอ่ะ อู้อู้ก็จะได้โต
มันแห้ง
โอ้มันกูขุนก่อนที่น้ำที่แห้ง
ค่อยๆสำรวจดู
นี่รูอะไร อ้าวมีรูด้วย
วันนี้เรามีคลิปวิทวิทวิทน้ำเหมือง <laughs> วิสา
นี้วิ
นี่ไงนี่ไงปลาสลิดปลาสลิดมา
ตักปลา ปลาดุกปลาช่อน อ่างเล็ก
เออย่อยที่เขาขุ่นมาปะ
ๆหรือว่า
เขาขนาดเดมยังเหมือนห้อนนะ
มีย้อยมันไม่ได้ ต้องย้อน
ได้บอกไม่นี่มีไง มันมีรู พอแล้วนี่นะหาน้ำบะมาตีนะหามันมีออกมาเจ้าเลยหามา
โยนไป ไกลเลย
จ้ะ
มีแล้วนะ
เที่ยวมีหันอันเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเขาเห็น พอไปมันแพร่พันธุ์
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปดู ผลผลิตรอบแรกของเรา <laughs>
ปลาดูไปสิบกิโลแบบ ปลา ที่สำนักงานและศาลาอเนกประสงค์สำคัญ
เอาหอย
เฮ็ดเฮ็ด
จากงานจัดเก็บรายได้ของเทศบาลตำบลหนองค้างคืน
นี่ครับ ผลงาน
ในการยื่นแบบแสดงรายการและการชำระภาษี
เช้านี้ ไปสักสิบกิโลได้
โดยเทศบาลตำบลหนองค้างคืนจะได้ดำเนินการจัดเก็บภาษี
เอาแม่มา ดูข้างในนะครับ
ดูข้างในดูข้างใน
ตามพระราชบัญญัติภาษีป้
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลง
ส่วนมากจะเป็น
าย มาตราสิบ
ปลา
ปลาช่อน
ช่อนกับปลาดุก
สอง และการขอใบอนุญาต
เยอะ
ปลาสลิด
ประกอบกิจการ
ปลาสลิดก็มีนะครับ
ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะเจ้า
นะครับ
ดังนั้นทางเทศบาลจึงขอแจ้งผู้ที่มีห่น้าที่ชำระภาษี
นี
มาดำเนินการตามระเบียบของการชำระภาษีดังต่อไปนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่
อืมแบ่งกัน
ข้อที่หนึ่งภาษีป้าย
แบ่งแบ่งอัน เอากระปุ่นมากระปุ่น
ขอให้เจ้าของ
น้ำ
มากระปุ่นกระปุ่นมากระปุ่น
ป้ายมายื่นแบบแสดงรายการ
เออ
ภายในเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม หรือว่าจะสิ้นสุดถึงวันนี้นะเจ้า ในการยื่นแบบแสดงรายการของภาษีป้าย และจะเริ่มชำระภาษี